สวัสดียามเย็นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปตรวจงานเทถนน ชิวๆนะครับ วันนี้ ขอบคุณทีมงานช่างชาย ทีมงานช่างทีมงานผู้รับเหมาทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง และก็ขอบคุณ ดินฟ้าอากาศด้วยวันนี้ ถือว่าเป็นใจมากๆ เทไปอย่าง สวยงามแล้วก็ เรียกว่าเก็บงานได้โอเคมากๆ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ พอพรุ่งนี้เช้าๆมาทีมงานเรามานะ ฉีดน้ำเลย นะครับ พอพรุ่งนี้ทีมงานเรามาเช้าๆฉีดน้ำเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับพี่โจนนะครับ พาไปตรวจงานเทถนนครับ วันนี้จัดไป สี่สิบ คิว สี่สิบ คิว ตอนนี้ สองสี่ศูนย์ ที่ก็แรกก็ตีไป หนึ่งแปดห้าศูนย์ แล้วกันนะครับ คิวละ หนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทประมาณนั้นนะครับ สเต็ปของเราที่เราใช้ก็คืออยู่ในช่วง อ่าเขาเรียกว่าในอะไรในช่วงยอดอยู่อ่าในช่วงยอดอยู่ พอ อ่าวางบินมาก็จะน่าจะได้หมุนเวียนกันพอดีนะครับ สเต็ปที่เราใช้นะ ฟุบ เดี๋ยวทักทายเจรถหน่อยเจรถมาด้วย เจรถสวัสดีครับเนี่ยเจรถแล้วก็นางบอสซุงเบสนางบอสซุงเบสก็เหมือนเดิมครับ ฝั่งตรงข้ามเอ็นจอยโฮมเฟสห้า จัดเต็มออกกำลังกายยามเย็นเล่นสกูตเตอร์ แต่ว่าก็ยังสวมแมสอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วเดินทางไหมก็สองนาทีใกล้ๆนี่ งานกระเบื้องตรงจัดรถสวยงาม แบบกว้างๆเนียนๆเลยนะ นี่ก็จะเนี่ยก็จะเป็น slope เหลือปูกระเบื้องอีกนะครับ เราจะปูกระเบื้อง อ่าปูกระเบื้องกระเบื้องเราจะปูเสมอขอบ อ่าขอบเสาริมเสาริมนอก แล้วที่เหลือเราก็จะตัด slope จุดที่เราตัด slope น่ะเราจะฝากเหล็กนะฝากเหล็กแล้วก็เหวี่ยงปูนด้วยนะไม่ใช่แบบไปปาดปูนบางๆไว้เดี๋ยวก็แตกร้าวหลุดล่อนเหมือนเดิมนี่ นี่ทางเข้าบ้าน ฟุบตัดไปโอเคสวยงามนะครับ ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปไม่ใช่ว่าจะสูงชันรถเก๋งคันเตี้ยๆขึ้นไม่ได้ไม่ใช่นะครับตรงนี้ต้องดูให้ดีนะ ตำแหน่ง slope ตรงนี้ทางเข้าบ้านตรงนี้ เนี่ยสี่สิบคิวที่เราเทวันนี้ สวัสดีคุณอริสวัสดีพี่จุนสวัสดีทีมงานเราทุกคนนะครับผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านในขายดีหนึ่งปีละล้านตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home เฟส หก อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตรอยู่ด้านขวามือติดถนนลาดยางมีเพียงแค่ห้าหลังเท่านั้น เสานี้ยื่นกู้แล้วเสานี้ทยอยยื่นกู้แล้ว นะครับก็เลยต้องเทถนนคอนกรีต วันนี้เทถนนโอ้โห เห็นไหมครับ ขนาด พื้นผิวถนนเราก็ยังขัดปั่นแต่ว่าเป็นการ เขาเรียกว่าปั่นหยาบนะครับ เนี่ย ปั่นหยาบไม่ได้ขัดมันไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าโดยรวมคืองานออกมาดีออกมาเนียนออกมาดูแบบสวยงามไม่ใช่แบบ อ่ายังไงล่ะ ออกมาแบบไม่ได้ slope ก็ไม่ได้งานไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพมองแล้วมันไม่เสริมกับตัวบ้านที่สวยนี่ไม่ได้ไม่เอา เราเคยเห็นหลาย ๆหลายๆโครงการโดยเฉพาะมือใหม่ที่ตกเขาเรียกว่าพลาด พลาดเรื่องง่ายๆตอนเทถนนนี่ นะครับพอเทออกมาแล้วมันไม่สวยของเราเนี่ยต้องปั่นต้องขัดให้ดีแต่ว่าไม่ใช่เป็นการขัดมันขัดหยาบ นะครับ ถนนของเรากว้างหกเมตร กว้างหกเมตรสามสิบนะครับถนนเส้นนี้ Enjoy Home เฟสหกของเรา กว้างหกเมตรสามสิบนะครับ หลักเกณฑ์ในการกันขนาดถนนกันขนาดถนนของเราคือถ้าความลึกของ ที่ดินของเราหรือว่าของโครงการของเราไม่เกินห้าสิบเมตรเราจะกันความกว้างถนนประมาณห้าเมตรอ่าหกเมตร เราจะกันความกว้างถนนประมาณหกเมตรถ้าความลึกของที่ดินอ่าของถนนเราลึกไม่เกินห้าสิบเมตรถ้าเกินนี้ ก็ต้องมาดูความ เหมาะสมหรือดูองค์ประกอบอื่นไม่ว่าจะเป็นจำนวนบ้านอะไรต่างๆนานาอีกนะครับแต่ว่าโดยหลักง่ายๆคือถ้าลึกเกินห้าสิบเมตรเราจะกันไว้เจ็ดเมตรเหมือนอย่าง Enjoy Home เฟสหก อ่าเหมือนอย่าง Enjoy Home เฟสห้าความลึกของที่ดินเราเก้าสิบ เก้าสิบสี่เมตรประมาณนั้นเก้าสิบสี่เมตรแล้วก็กันความกว้างของถนนไว้ เจ็ดเมตร อ่าเฟสหกความลึกของถนนของเราสุดสุดเขตแล้วนะอันนี้คิดสุดเขตเลยคือหกสิบเมตร แล้วกันความกว้างถนนไว้หกเมตรแต่พอมันได้ฉากมามันจะได้ประมาณหกเมตรสามสิบ ประมาณนั้นนะครับถ้าสี่เมตรห้าเมตรนี่โอ้ยผมจะเลี่ยงที่จะไม่ทำเพราะพอถึงเวลาบ้านสร้างเสร็จมาแล้วมันจะอึดอัดมากๆอึดอัดมากๆเราไม่อยากให้เจ้าของบ้านลูกค้าคนที่ก็อยู่อยู่แบบโอ้โหเป็นสิบยี่สิบปีหรือว่าบางคนอยู่ทั้งชีวิตของเขาเนี่ย ต้องอยู่แบบอึดอัดนะครับอาจจะเกิดปัญหากับเพื่อนบ้านได้ไม่ว่าจะเป็นการจอดรถหน้าบ้าน นะครับเพื่อนบ้านมาหรือว่าทีมงาน เพื่อนข้างบ้านมาอะไรเงี้ย จอดรถ แล้วเราก็เข้าบ้านลำบากแล้วก็ต้องแอบต้องเบียดอะไรกันนี้เกิดความหงุดหงิดใจเราไม่อยากให้มีความรู้สึกนั้น นะครับนี่เราจัดให้เต็มเลยหกเมตรสามสิบรถสวนกันแบบง่ายๆชิวๆสบายๆและบ้านห้าหลังนี่เชื่อไหมครับนะครับวันหนึ่งแทบที่จะไม่มีใครเข้าออกอะไรเพราะว่าถนนที่เรากันภายในโครงการของเรานี่ก็จะใช้เพียงแค่ห้าหลังนี่แหละ Enjoy Home เฟสห้ามีเจ็ดหลัง รถออกตอนเช้าเข้าตอนเย็น ระหว่างวันนี่แทบที่จะไม่มีรถเข้าออกอะไรเลยครับ นั่นแสดงว่ามันไม่มีความแออัด อ่านะครับ สะดวกสบายแน่นอนแต่โดยภาพรวมก็ให้มันออกมาดีด้วยไม่ใช่ว่าแน่นอะไรขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะบ้านที่หันหน้าเข้าหากันสองฝั่งนะ บ้านที่หันหน้าเข้าหากันสองฝั่งซ้ายขวานะ ถนนนี่สำคัญมากๆ สมมติบ้านข้างๆกันหรือบ้านฝั่งฝั่งตรงข้ามกันบังเอิญเลิกงานพร้อมกันแล้วเข้าเข้าบ้านพร้อมกันโอ้โห <laughs> ช่วงชิงจังหวะใครจะเข้าก่อน ใครจะเข้าได้ก่อนเนี่ยโอ้โหไม่โอเค ของเราเทเต็มเลยนะครับเขาเรียกว่าเทรอบเดียวเลยไม่ได้แบ่งครึ่ง แล้วเราก็มาทำร่องตรงนี้ไว้ ทำร่องนี้ไว้ อ่า ทำร่องนี้ไว้ปุ๊บแล้วก็มาทำร่องตรงนี้ ใช้เหล็กกด ใช้เหล็กกดนะครับ ทำร่องเป็น step step ตามตำแหน่งของบ่อพักไว้ สวยงาม อ่าเฟสอ่าเฟสห้าก็มีแตกแตกร้าวบ้างเป็นเรื่องปกตินิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นแตกแบบแยกกันใหญ่ตัวจนน่ากลัวแบบแตกนิดหน่อยมีแต่โดยรวมถือว่าคุณภาพดีมากๆนะครับอันนี้เพิ่งเทเสร็จวันนี้นะครับจัดไปสี่สิบคิวความหนาสิบห้าเซนนะครับที่เราเท ความหนาสิบห้าเซน อ่าปูนเราใช้ strength แบบดีเลยคือสองสี่ศูนย์ อ่าฝากเหล็กไว้ที่ คานรั้ว ตามแนวยาวไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็ทางเข้าบ้านตรงคานทางเข้าบ้านตรงนี้ฝากเหล็กไว้แล้วก็เอาตะแกรงไวเมดมัดกับเหล็กที่เราฝากไว้ อ่าไวเมดเราใช้ขนาดสี่มิล ระยะห่างนะครับยี่สิบคูณยี่สิบเซน กว้างสองเมตรไวเมดเรากว้างสองเมตร ยาวห้าสิบเมตรนะครับนี่ใช้ไวเมดไปสองม้วนประมาณนั้น รถมาต่อเนื่องอยู่ช่วงเช้าที่ผ่านมารถมาต่อเนื่องอยู่ ก็ถือว่าโอเค นะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งอ่าตอนนี้ไม่เป็นไรตอนนี้ถ้าจะตกมาจริงก็คือไม่เป็นไรก็ถือว่ายิ่งดี <laughs> นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทีมงานช่างมาก็ให้เขารดน้ำเลยนะครับนี่ แต่ว่าทีมงานช่างทีมงานผู้รับเหมาของเราเขาจะรู้อยู่แล้วเขาก็รดน้ำเลย รดน้ำเพื่อ ลดการคาย คายน้ำของปูน เราเคยเห็นที่เขาเทถนนคอนกรีตตามหมู่บ้านตามชุมชนพวกอบตเทศบาลเทกันไหมครับที่เขาจะใช้ถุง อะไรนะถุงป่านอ่าปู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 แล้วก็ฉีดน้ำนะครับนั่นคือการบ่มปูน ช่วยให้ปูนคายน้ำน้อยลงทำให้ปูนแข็งแรงเซ็ตตัวได้ดีขึ้นแต่ของเราไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นที่จะต้องหาถุงปุ๋ยอะไรมาวางขนาดนะครับฉีดน้ำบ่อยๆเอาฉีดน้ำบ่อยๆเอาเช้าสายบ่ายเย็นอะไรเงี้ยฉีดเรื่อยๆได้ตลอดเลยเรามีทีมงานเรา ส่วนตัวมากๆจริงๆครับคุณวิวันนะครับส่วนตัวมากๆครับเพราะมันเป็นห้าหลัง ที่ใช้กับถนนพอเทถนนออกมาแล้วสวยมากๆดูดิน่าอยู่มาก พอเทถนนออกมาแล้วแบบโอ้โหแบบสวยเลยนะครับ ตอนที่ผมไลฟ์ช่วงเช้าที่ผ่านมาเห็นไหม อ่าทีมงานช่างเรานะครับททีมงานผู้รับเหมาเราระหว่างที่ รอปูนนะครับรอปูนมาระหว่างเที่ยวต่อเที่ยวคันต่อคันเนี่ย ทรายนะครับมันก็เริ่มแห้งเริ่มอะไรแล้วเขาฉีดน้ำตลอด เขาฉีดน้ำตลอดนี่คือสิ่งที่ดีแต่ว่าไม่ได้ฉีดจนนองอะไรเงี้ยคือทรายมันแห้งเพราะว่าการฉีดน้ำก่อนที่จะเท ปูนเทถนนตั้งแต่เช้าเนี่ยกว่าที่จะถึง ช่วงกลาง ระหว่างทางกลางทางเนี่ยยังไงมันก็แห้งอยู่แล้วแต่ทีมงานของเราสุดยอดครับที่ผมไลฟ์ไม่รู้ว่าใครได้สังเกตหรือเปล่าแล้วผมก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปด้วย นี่คือสิ่งที่ดี ผมกำลังจะชี้เห็นอะไรผมจะชี้เห็นว่าทีมงานช่างที่ดีทีมงานผู้รับเหมาที่ดี คนไหนที่เขามีความใส่ใจนี่เขาจะใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้เขาจะจัดตรงนี้ให้กับเรา เห็นไหมอ่าที่จริงเขาฉีดทีเดียวปุ๊บเราก็บอกว่าฉีดแล้วครับเฮียก็ได้นะ อ่าเวลาเราบอกเขา แต่อันนี้คือเขาฉีดตลอด ระหว่างที่รอรถอ่าทรายเริ่มแห้งแล้วอะไรต่างๆนี่เขาฉีดมาให้ตลอดนี่คือความสุดยอดคือความใส่ใจ นะครับมาเดินเล็งมาเดินดูตรงไหนมันจะเว้าไปไหมมันจะต่ำไปไหมเอาปูนมาเสริมสั่งทีมงานมาเนี่ยโอ้ตลอดนะครับสุดยอดสุดยอด ระดับต้องได้ตั้งแต่แรกนะครับ ถนนเนี่ยอ่า ถนนจะชอบเขาเรียกว่าเป็นแอ่ง <laughs> เป็นแอ่งหรือว่ามีน้ำขังแถวไหนใครรู้บ้าง ตอบเลยดีกว่าแถวหน้าบ้านนี่ไงแถวหน้าบ้านนี่ แถวหน้าบ้าน อ่าเราแบ่ง เราแบ่งครึ่งเราไม่ได้แบ่งครึ่งแต่เราทำร่องแล้วเราก็แบ่งแนวเขตประมาณนี้นะครับทีละ step ตามบ่อพักตามตำแหน่งบ่อพักไม่ได้เทแบ่งครึ่ง เททีเดียวเลยหกเมตรสามสิบนี่คือเททีเดียวเลย เหลือเฟือครับงานแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ตั้งแต่ทำมาเนี่ยคือถือว่างานเรามีคุณภาพไม่ได้มีปัญหาถนนทรุดถนนแตกอะไรขนาดนั้นเลย ดีตลอดเพราะว่าเราตั้งแต่ชั้นใต้ดินมาแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เจอกรณีเทถนนนะครับ คือ อ่าถ้าหาระดับไม่ดีนะ ตำแหน่งที่น้ำชอบมาขังต่างๆนะครับนะคือตำแหน่งหน้าบ้านตรงนี้ทางเข้าบ้านนี้น้ำจะชอบมาขัง <laughs> ถนน เมื่อต้องอะไรนะต้องซ่อมต้องเพิ่มปูนเพิ่มอะไรเงี้ยหลังจากเทนี้แล้วนะปูนมันจะเป็นคนละสีนะครับ อ่าแล้วมันมามาเป็นคนละสีตรงหน้าบ้านนี่ดอนดอนด่างๆไปเลยนะ อ่าดูให้ดีเขาเรียกว่าคุยกับทีมงานช่างคุยกับทีมงานผู้รับเหมาให้ใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้ด้วย ถ้าใครเคยเทถนนจะรู้มันชอบมาขังตรงหน้าบ้านคน <laughs> ที่จริงระหว่างระหว่างที่เขาปรับเนี่ย นะครับแล้วปูนมาเนี่ยพอที่จะรู้นะครับเพราะเวลาเขาปรับ ปรับหน้าปูนเนี่ย มันจะมีน้ำลอยขึ้นมาด้วย ตำแหน่งไหนที่มีแนวโน้มว่าน้ำจะขังเนี่ยเราพอที่จะรู้ได้ เข้าใจไหมถ้าคนไหนสังเกตนะ ตำแหน่งไหนที่มีแนวโน้มว่าน้ำจะขังในอนาคตอันใกล้นี้เราพอที่จะรู้ได้ อ่าถ้าทีมงานผู้รับเหมาทีมงานช่างที่ดีเขาจะมาเล็งเฮ้ยได้ไหมเฮ้ยตรงนั้นมันทำไมว้าวๆลง อ่าปรับอีกหน่อยนึงเนี่ยของเราตาม slope เนี่ยเราจะ slope ปูนให้บังคับมาลงบ่อพักนี้นะครับ บังคับน้ำให้มาลงบ่อพักนี้ น้ำที่เกิดจากการใช้ภายในบ้านสมมติหลังนี้แล้วกัน หลังนี้ไม่ได้ปูเบื้องลงจากรถน้ำที่เกิดจากการใช้ภายในบ้านก็จะไหลลาดออกมานี่ปุ๊บแล้วก็จะมาลงร่องตรงนี้ ร่องตรงนี้ ร่องตรงนี้ ขนาดของร่องนี้ก็สำคัญมากๆนะบางครั้งบางคนมีรถสองคันสามคัน นะครับ บางครั้งทีมงานเราคาดไม่ถึง อ่าอันนี้คือเขาเรียกว่าแบ่งปันจากประสบการณ์โดยตรงแต่อันนี้ถือว่าโอเคเพราะว่าพื้นที่หน้าบ้านมันเยอะ นะครับแล้วความลาดเอียงมันได้ ร่องหน้าบ้านที่บังคับน้ำไหลลงท่อบ่อพักตรงนี้ก็สำคัญมากๆบางคนมีรถสองคันสามคันวันหยุดนี่ล้างพร้อมกันทีเดียว ทีนี้ร่องมันเล็กแล้วน้ำมันล้น มันก็ไหลวูบนู่นไปหาบ้านข้างๆตรงฝั่งด้านหน้าตรงนี้ เกิดอะไรขึ้น ไม่พอใจครับครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยยังไม่เป็นไรหรอกพอครั้งที่สองก็ยังไม่เป็นไรพอครั้งที่สามนี่ทนไม่ได้แล้ว เนี่ยตรงนี้ต้องดูด้วยนะ <laughs> ต้องดูด้วยเนี่ยพอถึงการใช้งานจริง นะฮะ คือในชีวิตจริงนะครับในเวลาเขา ใช้งานจริงอะไรอย่างนี้ทีนิดๆหน่อยๆมันก็กระทบกระทั่งกันเพื่อนบ้านเนี่ยเขาถือว่าเป็นอะไรที่มันเปราะบางมากๆเราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนะครับฝาก ท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนเลยนะ จะต้องมองให้ลึกถึงขั้นนั้นเลยเราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการก็จะต้องมองเผื่อตรงนี้ให้เรียบร้อยอ่าเทสน้ำดูสิเรามันเล็กไปไหมมันใหญ่ไปไหมถ้าใช้น้ำสุดๆแล้วมันจะไหลไปยังไงอันนี้คือน้ำที่ใช้ภายในบ้านนะไม่เกี่ยวกับธรรมชาตินะถ้าฝนตกอะไรนี้เออเราบังคับมันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเราจะต้องสื่อสารกับลูกค้ากับเจ้าของบ้านตั้งแต่แรกเลยนะครับ ต้องสื่อสารกับลูกค้ากับเจ้าของบ้านตั้งแต่แรกเลยถ้าระหว่างเพื่อนบ้านมีอะไรที่รู้สึกว่าจะต้องแจ้งเขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่สบายใจให้เราแจ้งเจ้าของโครงการเองโดยตรงเดี๋ยวเราจะเป็นคนแจ้งเขาให้คุยให้เบื้องต้นโดยเฉพาะในเรื่องของเสียง อ้าวเสียงกิน อ่าพวก สัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้เกิดปัญหามานักต่อนักแล้ว ขนาดเรายังไม่ได้ทำแบบโอ้โหห้าร้อยหลังพันหลังอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังมีมาเรื่อยๆเรื่องพวกนี้ <laughs> นะครับอันนี้คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อยากให้ท่านเจ้าของโครงการเห็นความสำคัญเพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมาในอนาคตนี่ ของเรา slope ไปฝั่งเดียวนะครับของเรา slope ไปฝั่งเดียว slope ให้ไหลมาบ่อพักเลย ไม่ให้ slope มาฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้จะเป็นแปลงคงที่เหลือของเจ้าของที่เขา เรา slope มาฝั่งนี้ฝั่งเดียว นะครับ อ่า slope ไหลลงบ่อพักบ่อพักใหญ่มากๆบ่อพักใหญ่มาก ร่องถือว่าสวยงามนะร่อง นะฮะ ร่องเขาเรียก ทำร่องกลางบ่อพักเห็นไหมครับสวยงาม เฟสห้าน่ะร่องเอียงเหมือนกันนะ <laughs> เพราะมันเทหลายช่วงช่วงถนนมันยาว นี่ บ่อพักโอ้โหใหญ่มากๆเหลือเฟือแค่บ่อพักบ่อเดียวนี่ถ้าว่าจริงๆคือเอาอยู่แล้วทั้งห้าหลังน่ะ แค่บ่อพักนี้บ่อพักตรงนี้บ่อเดียวนี่เอาอยู่แล้วทั้งห้าหลังถ้าว่ากันจริงน้ำที่เราใช้ภายในครัวเรือนนะครับมันไม่ได้ว่าเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นนะมันก็จะไหลวนเวียนซึมเพราะไม่มีใครใช้น้ำแบบเยอะอะไรขนาดนั้นล้างจานกันนิดหน่อยอาบน้ำก็ช่วงเวลาสั้นๆมันก็ไหลมามันนะมันก็ซึม ตามพื้นตามอะไรไป แต่หนักๆจริงๆคือ ตอนฝนตกนะครับตอนฝนตกเนี่ย เดินได้ปกติแล้วนะ เพราะเราทีตั้งแต่เช้าเดินได้ปกติแล้ว ฝ้า ปกติฝ้าจะต้องมีสายไฟโผล่มาอย่างนี้นะ อ่า แต่หลังที่สาม เขาลืมดึงสายไฟโผล่มา อันนี้หลังที่สาม หลังที่สามทีมงานช่างฝ้าลืม ลืมดึงสายไฟโผล่มานะครับลืมดึงสายไฟโผล่มา ของเราจาก slope ใช่ไหม slope ด้านข้าง ฝั่งด้านข้างที่ติดกับที่ของแปลงคงมาที่บ่อพักนะครับประมาณสามเซน นะครับสามเซน น่าจะประมาณ อ่าสิบ สิบถึงสิบห้าองศาได้ไหม นะฮะ ปกติเวลาช่างเขาหาระยะเนี่ยเขาจะ หาระดับน้ำแล้วก็ดูส่วนต่างเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างเปอร์เซ็นต์ เออ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะปูกระเบื้องเพิ่มเข้าไป แล้วก็ตัด slope ลงมา มันก็จะมารับกันสวยงาม นะครับ อันนี้คือแนวเขตบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือแนวเขตบ้านหลังที่หนึ่ง อ่าตั้งแต่แนวเขตวิ่งไปถึงพื้นผิวจราจร คือส่วนหนึ่งของทางหลวง ซึ่งเราได้ขออนุญาตเชื่อมทางเรียบร้อยแล้ว เรายังไม่ได้เทนะครับนี่ เห็นไหมยังไม่ได้เท อ่าเรายังไม่ได้เทนะ ที่เราเทวันนี้คือเราเทเฉพาะ นะครับ จาก เขตบ้านของเราวิ่งไปถึงบ้านหลังที่สาม
เอาน้ำเหรอลูก
วิ่งไปถึงบ้านหลังที่สาม บ้านหลังที่สามฟุบเนี่ยตรงนี้ยังไม่เทไม่เป็นไรเราเทหลังจากปิดเฟสแล้วปิดโครงการแล้ว แต่ว่าท่อเราจัดไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ประเมินไม่ได้ว่าอะไรนะครับตรงนี้เนี่ยแค่นี้ก็เหลือเฟือ โอ้โหเห็นไหมครับ พื้นที่โดยรวม เมื่อเราเทถนนมาแล้วหน้าตาโครงการเปลี่ยนหน้าตาบ้านเปลี่ยน อ้าวเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมโดยรวมเปลี่ยนทันที ทำให้บ้านดูมีศักยภาพมากขึ้นโครงการดูดีขึ้นทันทีเลย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ขนาดช่างยังเอ่ยปากเลยนะครับ ขนาดช่างยังเอ่ยปากเลยเอ้ยพอเทถนนแล้วน่าอยู่มากเลยเฮียอะไรประมาณนี้เพราะก่อนหน้านี้บางทีมันมีดินมีอะไรเยอะพอยังเป็นดินอยู่นะครับเป็นถนนดินอยู่มันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยมันยังดูภาพไม่ชัดเจน พอปรับแล้วก็เทถนนอย่างนี้แล้วโอ้โหสวยงาม นะครับอันนี้พร้อมต้อนรับนะครับเวลายามเย็นๆอย่างนี้นะถ้ามี ลูกค้ามาดูบ้านโอ้โหโอเคเลยถึงแม้ว่าในตัวบ้านยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรแต่ว่าภาพด้านหน้ามันโอเคแล้วเขาจะสำเขาจะเห็นภาพแล้วนะครับเขาจะเห็นภาพแล้วว่าเอ้ยถนนกว้างมากๆเลย อ่าเดี๋ยวพอปูนเสร็จอีกสัก สามสี่ วันนะครับเราสามารถที่จะทำ slope ตรงนี้ได้ ทำ slope นี้ได้แต่ขอสงวนสิทธิ์ นะครับสงวนสิทธิ์ อ่ายังไม่ให้รถส่งของหรือว่าไม่ให้รถช่างคนงานอะไรเข้าแต่เราทำ slope ไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้า คนที่เขามาดูหรือว่าแม้แต่เจ้าของบ้านหลังอื่นที่เขาจองไว้เขาเห็นภาพว่าเออเฮ้ย มันดูแบบ มันดูแบบพร้อมมันดูแบบโอเคนะครับมันดูแบบคืบหน้าแล้วก็น่าอยู่มากๆพื้นที่หน้าบ้านวันหนึ่งถ้าเราเข้ามาในบ้านเราจอดรถตรงนี้ด้านข้างก็ยังเหลือกว้างอยู่อย่างเงี้ยมันจะโอเคมากๆเห็นไหมครับ บ่อพักเราจะเททีหลังนะครับฝาบ่อพัก ฝาบ่อพักเราจะเททีหลังเราจะต้อง ต่อปากบ่อก่อน ลึกมากๆเราจะต้องต่อปากบ่อก่อนนะครับโดย มัดเหล็กเพิ่มหรือว่าจะมีการเจาะบางตำแหน่งเพิ่มนะครับ นะครับแล้วก็ต่อปากบ่อต่อเหล็กขึ้นมาสานเหล็กขึ้นมาแล้วก็เทปูนนะเราไม่ได้ก่ออิฐ อิฐบล็อกหรืออิฐแดงนะปากบ่อที่เราต่อนะครับเราจะเทปูนเลยนะครับ มัดเหล็กแล้วก็เทปูนเลย อ่าเพิ่มขึ้นมาก่อนแล้วในส่วนของฝาบ่อเราก็จะเทเพิ่มทีหลังฝาบ่อนี่เราเทหนายี่สิบเซนขึ้นไปนะครับ เทหนายี่สิบเซนขึ้นไปเอฝาบ่อสำเร็จต่างๆที่ก็มีเนี่ยโอ้ใช้ไม่ได้ นะครับแล้วก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายของเราเทเองเนี่ยโอ้ แข็งแรงนะครับดีมากๆอ่าโดยรวม Enjoy Home เฟสหกอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านอยากที่จะมาอยู่ขามทะเลสอใกล้ๆอำเภอเมืองใกล้ๆสูงเนินใกล้ๆนวนครนากลางใกล้ๆซีเกตโรงงาน พี ที เอส โรงพยาบาลเทพรัตน์ส่วนราชการต่างๆในเขตอำเภอขามทะเลสอสูงเนิน นะครับ โคกกวดแถวๆนี้ เชิญได้ นะครับเชิญได้ Enjoy Home เฟสหกอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครศรีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตรอยู่ด้านขวามือติดถนนลาดยางมีเพียงแค่ห้าหลังเท่านั้นบ้านเราเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท ถนนกว้างขนาดนี้ บ้านโอ้โหกว้างขวางโออาขนาดนี้ นะครับจอดรถได้สองคันสบายๆเนื้อที่ ห้าสิบสามตารางวาขึ้นไปมีห้าสิบสาม ห้าสิบสี่แล้วก็ห้าสิบห้าตารางวา นะฮะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองห้องนอนสองน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวสองที่จอดรถขนาดใหญ่ พื้นที่รอบบ้านเหลือเฟือครับ เพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อไปราคานี้หายากแล้วนะราคานี้หายากแล้วเพราะที่แพงขึ้น ดูไงที่ผมบอก ผู้เห็นไหมขาวๆเนี่ยจำได้ไหม ช่วงเช้าที่เรามาไลฟ์สวัสดีครับพี่เสด็จ ฟุบนี่เห็นไหม ฝั่งตรงข้ามถัดไปจากแปลงคงที่เหลือของเรา วันนี้มีการถมดินแล้วนะครับถมดินแล้ว ต้องมาลุ้นกันนะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นบ้าน เป็นบ้านที่อยู่อาศัยเองหรือว่าเป็นบ้านที่ขายแต่ถมอย่างนี้คือไม่มาทำไร่ทำนาแน่นอน <laughs> นะครับถมอย่างนี้ไม่มาทำไร่ทำนาแน่นอน ผ่านไปผ่านมาไงผ่านไปผ่านมาเฮ้ยก็ในเมื่อใกล้ๆเราเขายังทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ เขาแล้วก็เห็นป้าย Enjoy Home นะครับเขาเห็นป้าย Enjoy Home มันคือมันคือใครมาจากไหนยังไงวะอ่าเราไปค้นหาดูสิ อ่าพอเจอ Enjoy Home ปุ๊บก็มาเจอโค้ชเดี่ยว นะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าฝากเซลนิดฝากฝากเซลนิดหน่อยเมื่อวานนี้ ที่ผม นะครับเมื่อวานนี้ที่ผมกับน้องบอส ไปซื้อกุ้งเผากันจำได้ไหมไปซื้อกุ้งเผากัน อ่าเฮียเจ้าของร้านอาหาร อ่าเขาบอกว่าเอาเดี๋ยวโควิดหายโค้ชเดี่ยวเปิดสัมมนาอะไรผมจะไปเรียนกับโค้ชเดี่ยว <laughs> เฮียเจ้าของร้านอาหารก็ติดตามเราเป็น เอฟ ซี เรา ดังนั้นนะครับท่านเจ้าของที่แปลงข้างๆ หรือว่าแม้แต่เจ้าของโครงการที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันหรือว่าต่างพื้นที่ก็แล้วแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีโอกาสได้ติดตามกันบ้างได้ดูกันบ้างแน่นอน นี่คือความสุดยอดของโลกยุคปัจจุบันครับ เราสามารถมีตัวตนได้เราสามารถที่ส่งต่อเรื่องราวดีได้แบ่งปันหรือข้อมูลดีๆได้ให้กับคนอื่นได้เยอะแยะมากมาย นะครับโดยเฉพาะเราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการโดยเฉพาะเราซึ่งทำธุรกิจนะ แล้วคนจดจำเราได้คนเห็นเราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างลักษณะนี้ มันคือการสร้างตัวตนที่ดีมากๆนะครับให้กำลังใจคนอื่นแบ่งปันให้คนอื่นนะครับมีทีมงานหลายๆท่านรายได้ลดแทบที่จะไปต่อไม่เป็นแล้วก็มา เจอว่าเฮ้ยทำไม Enjoy Home มันยังได้โอนเรื่อยๆอยู่มันก็ยังขึ้นเฟสหกเฟสเจ็ดอ่าไม่แม้ไม่แม้แต่ Enjoy Home อย่างเดียวก็ยังมีโครงการอื่นอยู่ของเพื่อนในออนไลน์เรานั่นแสดงว่าการสร้างบ้านขายมันน่าสนใจมากๆก็เลยมีโอกาสได้มาติดตามได้มาดู และแล้วอ่าเขาเรียกว่าและแล้วข้อมูลดีๆ ก็ไป ตราตรึงอยู่หัวของเราจนบอกว่าเฮ้ยเราอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับการสร้างบ้านขายไม่ใช่เรื่องของคนรวยอีกต่อไปนะครับผมบอกไว้เลยต้องรีบจับจองน่านน้ำเลยด่วนนะเพราะต่อไปเวลาเราไปเจรจากับเจ้าของที่เจ้าของที่เขาบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก เห็นไหม เพราะเวลาเราไปเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่เจ้าของที่ก็จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอก พอดีกำลังจะสร้างเองมันเหมือนกันนี่เห็นไหม เห็นไหมไม่เป็นไรหรอกพอดีกำลังจะสร้างเองเหมือนกันไม่รีบไม่รีบไม่รีบนะครับขอบคุณมากๆครับแชร์รัวๆจะเป็นภาพอย่างนี้ เพราะ ทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำธุรกิจอะไรไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงเพื่อที่จะมีรายได้ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวเคลียร์ภาระหนี้สินต่างๆไงเขาก็หาช่องทางอื่นๆมากขึ้นมากขึ้นนะครับ พอที่จะมีที่อยู่สักหนึ่งแปลงสองแปลงก็สามารถที่จะเริ่มนี้ได้ แบ่งออกมาย่อยได้สามล็อกห้าล็อกก็แปลงสินทรัพย์เป็นทุน ที่เหลือก็มาสร้างบ้านพัฒนาต่อยอดเนี่ยต่อไปมันจะเป็นภาพอย่างนี้นะครับทุกคน มันจะเป็นภาพอย่างนี้ มันจะเป็นภาพอย่างนี้นะเพราะตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่า เราเราอุตส่าห์ประคับประคองชีวิตของตัวเองมาทั้งชีวิตอุตส่าห์เก็บเงินมาทั้งชีวิตพอถึงที่สุดแล้วพอเจอรอบนี้แล้วรอบเดียวเนี่ยแทบที่จะไม่เหลืออะไรเลย คนก็เลยจะไม่กลัวอะไรแล้ว คือหมายถึงไม่ไม่คือ ไม่ไม่กลัวการลงทุนนะครับเพราะเขารู้สึกว่า ขนาดเราประคองตัวเองมาขนาดนี้เราระมัดระวังขนาดนี้พอเจอไอ้โรคระบาดตัวนี้เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาล้มกันทั้งกระดานทั้งหมดเลยดังนั้นเราจะต้องทำอะไรที่ผลลัพธ์มันยิ่งใหญ่มากพอมากพอที่ ไม่ว่าจะโดนสักกี่ครั้งสักกี่หนก็ยังคงยืนหยัดได้อยู่เหมือนเดิม อสังหาริมทรัพย์ตอบโจทย์ได้โดยเฉพาะในฝั่งนี้ในฝั่งนี้ของการสร้างบ้านขายถ้าวันนี้เราจะหวังเป็นนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์ไปหวังรับส่วนต่างส่วนแบ่งจากการที่รอลูกค้าหลายร้อยคนแล้วเราก็ไปได้เพียงแค่หลักสิบหลักร้อยนี่ ไม่ทันแล้วนะครับไม่ทันแล้ว เราจะต้องคิดถึงในเรื่องพลังทวีคือเราทำหนึ่งครั้ง อ่าหนึ่งครั้งของเรา หนึ่งครั้งของเราสามารถที่จะกระจายถึงคนมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็สร้างรายได้อาจจะสร้างรายได้คนละนิดคนละหน่อยแต่ว่ามันโคตรเยอะไง แต่การที่เราใช้แรงของเราเวลาของเราทุนของเราศักยภาพของเราไปนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์หรือไปทำอะไรบางบางสิ่งบางอย่างที่มันมีข้อจำกัด ที่จะต้องเอาตัวเองเข้าไปเป็นหนึ่งในกระบวนการนั้นมันมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา มันไม่ทันแล้ว ลองเอาไปคิดทบทวนดูนะตรงนี้ โอเคนะครับนี่ พาทีมงานเรามาดูถนนแล้วก็แชร์มุมมองดีๆเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเราเองด้วย ก่อนหน้านี้นะครับ ยังเป็นดินยังเขาเรียกว่ามีสูงๆต่ำๆยังเป็นภาพมาอะไรล่ะแบบ ลางๆอยู่ว่าจะไปยังไงต่อดีจะปรับแบบไหนยังไงแต่ว่าตอนนี้เมื่อมีการเทถนนแล้วภาพมันชัดเจนเห็นไหมครับ ภาพมันชัดเจน บ้าน กำลังจะร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังจะยื่นกู้จะมีคนเข้าอยู่เผลอแป๊บเดียว กำลังจะปิดเฟสแล้ว <laughs> เขาเรียกว่ามาแบบนิ่มๆเรื่อยๆ เห็นไหมครับ อ่ายังขายดีอยู่นะครับทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่กำลังเรียนรู้กำลังที่จะตัดสินใจนะครับเป็นกำลังใจให้อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้นะครับ ถนน โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้สวัสดีครับผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้าน สวัสดีครับบ๊ายบาย